ส้มสวน แม่อือแม่เสาพ่อล่า คนขยัน มีทุกประเภท บักฮุงบักกอ มีแต่ดกดก ใครอยากได้ติดต่อได้เด้อ แม่อือแม่เสาพ่อล่า ไปสิพาไปเบิ่งบักฮุงดกฮุงงาม เบิ่งดูพุ่นบักฮุง ดกคักดกแน่ ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน อ่ะอีกต้นสองครับผม พุ่นซุ่มหนึ่งอีกครับ